สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนาคาเทพ สมุนไพรไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยขับของเสีย ปรับสมดุลในร่างกาย รับประกันความพอใจ ทานไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจสมัครตัวแทน แอดไลน์นาคาเทพ ธุรกิจสั่งสมบุญ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับ
สวัสดีครับ
นาคาเทพ Channel ครับ แล้วก็ตอนนี้ต้องสวัสดีพี่เทพก่อนครับแล้วก็
สวัสดีพี่จอห์นเดอะไวท์ครับ
วันนี้มีแขกรับเชิญพี่เทพ
แขกรับเชิญแนะนำตัวหน่อยชื่อชื่ออะไรครับ
ค่ะสิริเพนค่ะ
สิคุณสิริเพนบางแวกชื่อเล่นชื่อคุณมดอ่า
สิริเพนบางแวก
ค่ะ
สิริเพนบางแวก
อยู่บางแวกป่ะพี่
ถูกต้อง
ใกล้ๆบางว่ากันใกล้ๆกัน
ออกใกล้ๆกัน
ใช่
วัน
คุณ
เจ้าของ
นี้เป็น อีพี
คุณ
ที่เท่าไหร่แล้วพี่เทพ
อีพีที่ห้าดิ
อี พี ที่ห้า
ถูกไหมถูกไหมอี
ใช่ใช่ครับ
พีห้าคุณมดทำอะไรอยู่ทุกวันนี้
อ่าเปิดร้านกาแฟค่ะ
เปิดร้านกาแฟ
ค่ะ
อยู่แถวไหนครับ
อยู่แถวตลาดวัดพุทธค่ะ
ตลาดวัดพุทธนี่เขาขายดีมากร้านกาแฟเขา
วัดพุทธนี่พุทธบูชาป่ะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ฝั่งธนเอ้ยนนนนทบุรี
ไม่ใช่ค่ะบางสีเมืองเนี่ยค่ะ
บางสีเมืองบางสี
บางสีเมืองโอเค
อืม
เมืองแล้วคุณคุณมดนี่เดี๋ยวจะถามหน่อยคุณมดเนี่ยกินนาคาเทพมากี่เดือนแล้ว
ครับ
เป็นปีค่ะ
เป็นปี
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่เดี๋ยวพูดตรงนะเมื่อก่อนเจอเจอกันนะ
ครับ
หน้าไม่ปิ๊งขนาดนี้
เอางี้ก่อนกินนาคาเทพอะพี่ทำไมต้องกิน
ทำไมต้องกิน
อ่าทำไมถึงทำไมถึงต้องกินนาคาเทพ
กินเพราะอะไร
ตอนแรกคือสรรพคุณอะเห็นขอโทษมันเวอร์
มันเวอร์อ่า
อ่ามันเวอร์
ใครนำมาใครเอามาให้เห็น
เอานี่ไงเขารู้จักไงเขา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 ดูผมอยู่
อ๋อโอเค อ่ะเป็นไงบ้าง
สรรพคุณมันเวอร์แม่งรักษาทุกอย่างเออ
มันเวอร์ รักษาทุกอย่างมันจะเป็นได้ไงมันเป็นแค่สมุนไพร
อ่า อ่า อ่า
เออไอ้เหี้ยนี่โม้หรือเปล่า
อ่าละ เออ
เออ
แล้วหนูเป็นคนที่แบบว่าชอบ
อ่า
ต้องพิสูจน์
ทดสอบ <laughs> ชอบพิสูจน์ฉะนั้นหนูก็เลยลองทานดู
อ่า ครับ
อ่า
ครับ
ซึ่งอันดับแรกที่ตัวเองเป็นก็คือโรคลิซซี่
อ่า ฤทธิ์สีดวงทวารอันเดียวกันเลยดิอันเดียวกัน
อ่า
อ่าอ่าอ่าเป็นไง
เลยอันเดียว
อ่า
ต่อ
กับคุณจอห์นเดอะไวท์เลย
ใช่ไหมคือเราเป็นตอนที่เรา คลอดลูกตอนเราตั้ง
ครับ
ครับ
ท้องเราท้องผูก
เอาข้อทางตูดเหรอเอาไม่
เอ้า
อ๋อของผูก
ไม่ใช
อ๋อท้องผูก
ขอ่งผูก
ท้องผูก
ใครบ้าคลอดลูกทางตูด
กูจะโดนโดนพี่มดต่อยเลย
มาทรมาน ทรมานเลือดออกสดๆใช่เลือด
อ๋อเหรอ เลือดออกสดๆด้วยเหรอตอนนั้นฤทธิ์สีดวงทวาร
ใช่ตอนนั้นน่ะแล้วพอหลังๆพอมันเป็นอ่ะ
ใช่
ใช่เลยพวกเดียวกัน
เอาพวกเดียวกันเหรอคะ
เอาเล่าต่อเล่าต่อ
ครับ
เสร็จแล้วพอพอมันเป็นปั๊บแบบพี่ต้องรู้ว่ามันจะต้องเป็นยวงออกมา
เล่าต่อ ไอ้ยา Good morning แล้วก็ยัดเข้าไปแบบจอนบอก
จริง ใช่ อ่าใช่
เคยไปหาหมอไหมพี่มดเคยไปหาหมอไหม
เคยหมอบอกให้ผ่า
เอาเลย
เรากลัวเพราะเราเคยเห็นคนผ่าแล้วเรากลัว
ครับผม
การสภาพการเดินมันไม่สวย
ครับ
<laughs> หนูก็เลยไม่ผ่า
ครับ
บังเอิญเหมือนกับโชคช่วย
เจอนางเทพแล้วยังไงตอนแรกบอกโอ้โหอะไรยายาบ้าอะไรอาหารเสริมอะไรรักษา
เออแต่ก่อน
around the world
แต่ตอนนั้นเฮียจำได้ไหม
อ่า
ก่อนกินหนูขอเฮียดูเอกสารหมดเลย
โอ้โหนี่เขากลัว
ใช่เพราะเป็นคนที่ต้องดูหมดเลย
ดูอย. ดู ทุกอย่าง
ใช่มีอะไรบ้างนะกรมวิทยาศาสตร์ก็ขอดูใช่ไหม
ผมอยากเออโอเค อ่า
ไอ้ไอ้ที่เจ๊เฮียเอามา
รับรองรับรองอ่าสาธารณสุขรับรอง
อ่า เฮียเอามาทดลองอะไรก็ขอดู
อืม
ครับ
เฮียทำเป็นคลิปให้ดูตอนนั้นช่วงนั้นอ่าใช่นั่นแหละหนูก็ดูหมด
อ่าใช่ใช่ ดูทุกอย่างเลยใช่ไหมไม่มั่นใจอ่าโอเค
ดูทุกอย่าง เพราะว่าหนูกลัวสเตียรอยด์
อ๋อครับครับ
ใช่ไหมกินไปเดี๋ยวมันบวมมันบวม
โอ้โหสเตียรอยด์นี่
แต่คุณมดเขารู้เรามีเอก สาร
ใช
เรามี่การนี่เรามีการทดสอบหาสเตียรอยด์ให้เห็นจะๆเลย
อืม
มีด้วยเหรอมีหาสเตียรอยด์ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ เมื่อก่อนไงเราทำให้ดูเห็นไหมที่ร้านเจ๊เจี๊ยบนะเราทำ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อืม
ทดสอบหาสเตียรอยด์ให้จะๆเลยไม่มีดิโอมีก็จะขายได้ไงเจ๊มดก็จะ
เป็นไงครับ
ใช่
กินเหรอถ้ามี
ใช่
อาจจะมดเล่าต่อ
และเสร็จแล้วคราวนี้พอหนูทานไปได้สักพักหนึ่ง คือแบบเราทานไม่ได้คาดหวังว่าเอออะไรอย่างนี้นึกขึ้นมาอ่ะขอโทษอ่ะ
อ่า อ่ะลิซซี่หายเลย
เออ จับดูเอ้า มันแฟบมันฟีบ
อ่ามันหดลงไป
อ่ามันก็หายไป อ่ามันหายไปการถ่ายก็ไม่เจ็บมันก็
ดีขึ้น
เออ
โอเคหลังจากนั้นผลพวงที่มันได้ก็คือน้ำหนักมันลดลง
นาน
ลดลง สามกิโล
ลดลงสามกิโล
เออ
สามกิโลค่ะ
สุดยอดบางคนนี่เขาเข้าเขาไปเข้าคอร์สเป็นแสนนะกิโลนี่เขาคิดเป็นแสนนะพวกที่
ครับ อ่าครับ
อืม
ลดเนี่ยไอ้พวกเข้าคอร์สเอาเล่าต่อ
ครับ
แล้วก็คราวนี้ไอ้ผลพวงที่ได้อีกก็คือเฮียเป็นคนทักเองว่าคุณมดหน้าคุณอ่อนเยาว์ลงนะ
หน้าเขาดูสดใสขึ้นเมื่อก่อนหน้าเขาจะ
เออเพราะตอนนั้น กา
ไม่ไม่สด้ใส
เดี๋ยว
นๆอ่า
อย่างนี้
ย้อนกลับไปนิดนึงบอกว่ากินแล้วมันยุบเนี่ยเวลานานเท่าไหร่
ลิสีดวงทวารประมาณ
เรากินก็บอกแล้วเรากินแบบไม่ได้คาดหวัง
เออก็เลยลืมประมาณเดือนได้ไหม
เพราะ ไม่มันไม่ได้ลืมแต่หมายถึงว่าเออมันกินแบบว่าเราสั่งทีทีละโปรโมชั่นเนาะ
เดือนสองเดือนได้ไหม อ่าโปรโมชั่นช่วงนั้น
เออน่ะก็ก็ทานไปแล้วก็
ประมาณสองเดือนนะผมว่า
นะนะ
ประมาณสองเดือนเพราะเพราะเขาสั่งทีสองขวดไง
ที่เราเจอแล้วหนูก็ไปได้รางวัล
ครับ
เออหนูไปได้รางวัลแล้วถึงได้ไปเจอเฮียอีกทีหนึ่งอ่านั่นแหละ
ใช่ อ่าแล้วไงต่อแล้วอย่างอื่นน้ำหนักลดอะไรอีก
ค่ะ น้ำหนักลดค่ะแล้วก็ตัวหนูนี่ตัวหนูนี่ยังน้อย หนูว่าแฟนหนูอะเยอะกว่า
อ่ะแฟนแฟนทานด้วยแฟนคุณมดนี่ทำงานธนาคารกรุงไทย
ใช่ อืม
อ่ามีศักดิ์มีสีมีมีสกุลลุนชาติเพราะทำงานธนาคารกรุงไทย
อืมครับ ทำงานแทนไทย
เล่าต่อว่าเขาเป็นอะไรบ้างแฟนเรา
เขาเป็นอะไรบ้างแฟนหนูเป็นกรดไหลย้อน
กดไหลย้อนอ่ะเหมือนเลยนี่เหมือนคนนี้เลยเหมือนพี่จอนเดอะไวท์เลย
เหมือนอีกแล้วใช่ไหมคะ กรดไหลย้อนเป็นไขมันในเส้นเลือด
ครับ
ไขมันในเส้นเลือดกดไหลย้อนอะไรอีก เบาหวาน
เบาหวานไม่เป็นค่ะ
เบาหวานไม่เป็นเป็นอะไรอีก
อ่า
แต่คุณผู้ชายจะเป็นเรื่องนกเขาไม่ขัน
นกเขาไม่ขันนี่มานี่นี่
เป็นเรื่องที่
แปลว่าเขาซื้อที่ซื้อที่สวนจตุจักรกันดิ
เดี๋ยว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  เออนี่มามาเดียวกับลุงสุรพลเจ้าของร้านในกองเห็นแล้วเมื่อก่อน
อ๋ออ่าอ่าอ่านกเขาไม่
เออ
ไม่ขัน
ขัน
อ่ะผู้ชายเรื่องเรื่องใหญ่คือเรื่องนี้
อ๋อเมื่อก่อนไม่ขันเหรอ
ไม่
ไม่ขันเลยเหรอ
เอาเดือนสองเดือนเธอจะเจอกัน
ไอ้นี่เราออกเทปอย่างนี้แล้วแฟนเราเขาจะโกรธไหมเมื่อก่อนไม่ขัน
ไม่โกรธค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาขันนี่คือขันที่ไหนขันที่บ้านหรือว่าขันที่อื่นอาจจะ
เดี๋ยว
ขันที่บ้านสิ
ไปขันที่อื่นก็ได้
อ่า
ที่บ้านไม่ขันเลยเมื่อก่อนนะเป็นเดือนไม่
เออ อาจจะไปขันที่
เหรอ
ขันเลย
อื่น
อ๋อเหรอคะ
เออ
ไม่มีไม่มี
อ๋อ
ออกไปข้างนอกก็กรูกรูกรู
อ้าว เดี๋ยวถามหน่อยแฟนทำไมถึงมากิน
อ๋อ คือจริงๆไม่กินเนาะเรื่องพวก
ครับจริงๆกินยากใช่ไหม
พวกอาหารเสริมอะไรเขากลัวแพงคำว่าแพงคือคือคือเขาเลย
อ๋อกลัวเปลืองอ่ากลัวเปลืองแล้วคิดว่ามันไม่ได้ผลก็ไม่อยากกิน
หัวเปลือง ใช่ แต่ตัวเขาน่ะจุดหลักคือกุ้มใจเรื่องนกเขาเขา
อัตโท ปัดโทแล้วพี่จอนขันอยู่เปล่านกกูอ่ะ
โอ้ผมขันตั้งแต่เช้าเลย
ขัน
เขากุ้มใจเรื่องนี้เขาก็มาถามมดว่าเออ
เอาเขากุ้มใจเรื่องนี้ อ่า
เฮ้ยมันช่วยได้ไหมวะ
อืม
ปัดซะ
นี่พอดีมดก็มาปรึกษาเฮีย
อาปรึกษาผมแล้วผมบอกว่าไง
เฮียบอกเอาเลยคุณมด
สบายมาก
สบายมากเรื่องนี้
อ่า
จริงหรือวะเขาว่างี้อ้าวก็พี่ไม่กินแล้วพี่จะรู้ได้ยัง
อ่า
อ่
ไงว่างี้พี่
อ่าอ่า
า
ก็ต้องลองเขาทานไปหนึ่ง
ครับ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณ
ประมาณ
ห้ากระปุก
ห้ากระปุกก็ประมาณ
โอ้ยห้ากระปุกเลยเหรอ
สองเดือนได้ไหม
โอ้ยเขากินนี่คุณแบบเขาต้องการให้เห็นผล
เขากินสี่เม็ดไง โอ้เขากินเทอร์โบ
เช้ากลางวันเย็น
อย่างละสองเลยเหรอ
อย่างละสอง
โอ้โห พี่วันละหกเม็ดครับ
พี่
หกเม็ด
พี่
อ่า
เพื่อต้องการให้นกเขาขัน
พี่ ห้าห้าวันก็
ครับ
ถูกต้อง
ห้าวันก็สามสิบเม็ดสิบวันก็สอง
ใช
สองสิบ่เม็ด
ครับ
เพราะนั้นพอตรงนี้เรื่องตรงนี้เขาโอเคเขาเริ่มรู้ละเฮ้ยมันจริงว่ะเขาว่าอย่างนี้เนาะ
มันขันเหรอ
อ๋อมันขันจริงว่ะ
มันขันมันขันยังไงเดี๋ยวนี้มันยังไงเอาอย่างนี้เอาพูดล่าสุดดีกว่าเอางี้ล่าสุดตอนไม่ขันเนี่ยเดือนหนึ่งนอนกันกี่ครั้ง
เอางี้เอางี้ ตอนไม่ขัน
อ่า
หนูสองเดือนเจอกันทีก็ได้
สองเดือนเจอกันทีพี่จอน
สองเดือนเจอกัน
ไปไหนมา
ไปไหนมา
ไปไหนมาไม่รู้มันไม่ขัน
ไปไหนมา
ไม่รู้คือคือ
มันไม่ขัน
ไม่
ถ้าฮะ
สามีพี่ไปไหนมา
มันอยู่บ้านเลย
เขาก็นอนนั่นแหละแต่ไปถึงหนูก็จะอยู่ข้างล่าง
อ่า
คือไม่ขึ้นมาก็ไม่เรียกแต่ช่วงนี้เฮ้ยขึ้น
เอาอย่างนี้พอขันแล้วเป็นยังไงปัจจุบันเป็นไงเล่าเลย
ขึ้นไวๆเว้ย ตอนนี้เหรอตอนนี้ก็
อ่า เอาจริงๆอะพูดความจริงอย่าโกหกหัวเราะนี่อะไร
อุ้ยไม่ใช่อาย
อย่าอายดิ
เออ
สองเดือนก่อนหน้านี้สองเดือน
ก่อนหน้านี้สองเดือนได้สักเตื้อหนึ่ง
สองเดือนคุยกันทีหนึ่ง
เออ
อ่า
เดี๋ยวนี้
สองเดือนนี่ฮัลโหลฮัลโหลกันทีนึงอ่ะตอนนี้เป็นยังไงอาทิตย์ละกี่วัน
ตอนนี้ทุกวัน ทุกวัน
ทุกวันจอน
พี่คิดดูทุกวันจริงๆ
ทุกวันจอนจอนทุกวัน
จริงป่ะเนี่ย
จริง
เมื่อกี้สงสงได้ยินแล้วจอนได้ยิน
ผมว่า
ฮะ
ไหม
มันทีแปลกมนุษย์แล้วเนี่ย
จริงเขาบอกทดสอบทดสอบ
ทดสอบฮัลโหล test โหล test test นาคา
ฮัลโหลเท
อ๋อ
เทพ
สทดสอบ
test นาคาเทพหน่อย
ทุกวันเลยเหรอ
จริงทดสอบ
เขาบ้าป่ะเนี่ย
เมื่อก่อน
จริงแต่บอกเฮ้ยบ้ายาอะไรขนาดนั้นวะ
จอน จอนเมื่อก่อนสองเดือนหนึ่งครั้ง
อ่า
เออ
ทุกวันนี้ทุกวันเจ
จริง
แล้ว
มดบอกทุกวัน
กดไหลย้อนช่างมากแล้ว <laughs> ก่อน
เออแล้วเสร็จแล้วก็เลยไปโรงพยาบาลนนทเวชเขาก็ไปโรงพยาบาลไปตรวจตรวจเขาก็ดีใจเนาะเขาก็เขียนไลน์มาหาหนูเฮ้ยไม่เป็นไรสักอย่างเลยว่ะ
ครับผม ครับ ครับ กรดไหลย้อนเขาหายยัง
หายค่ะ
เรียบร้อยนี่จอนกินมาห้าวันละหกวันละ
เรียบร้อย จากกินยาเป็นกำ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 เนี่ยหมอให้มาทีเป็นชุดชุดชุดเป็นกำ
อ่า
หาย
ไม่ต้องกินอะไรเลยกินนากาเทพอย่างเดียว
ใช้คำว่าหายได้เลย
กินนากาเทพอย่างเดียวใช่ไหมตอนนี้
ใช่
แล้วนกเขายังอยู่ไหม
เขา อายุ
นกขันทุกวันไงไม่อยู่ได้ไงล่ะจอน
ก็บอกขันดิขันทุกวัน
ขันทุกวันนะคิดดูสิ
จริงขันทุกวัน
ใครเลี้ยงเอาไว้
แล้วแล้วแล้วนี้เจมดเจมดมีความสุขไหมที่ชีวิตครอบครัวมันกลับมา
ฮะ ฮะ หนูต้องโดบตามเขา
อ้าวเดี๋ยวสู้ไม่ไหวไปจอน
เอาอย่างนี้คำถามนี้ใครเลี้ยงนกไว้
ใครเลี้ยงนกเออหนูสงสัยหนูต้องเลี้ยงเองเนี่ยแหละ
นี่ นี่จอนชีวิตครอบครัวมันถ้าเกิดว่าผู้หญิงนะพูดตรงๆนะถ้าเกิดผู้ชายไม่มานอนด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเขาไม่รักเราจริงไหม
ครับ
อ้าวพี่พี่จอน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับอันนี้เป็นรายการไม่ได้ทางเพศนะครับอันนี้
ไม่ได้ทางเทศเราเอ้ย
เป็นรายการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เจ๊มดนาคาเทพมันขวดนี้ใช่ไหม
ใช่ขวดนี้
นี่ขวดนี้นะจอน
ตอนผมกินนี่ผมกินขวดนี้
อ่ะมันมีสองรุ่นมันมีสองรุ่นมันมีสองรุ่นขวดนี้เขาก็กิน
ขวดเขียวหนูก็กิน หนูก็กินขวดนี้ก็กิน
ขวดนี้เขาขายขายที่สำเพ็งเขาก็ซื้อมากิน
ใช่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมั่นใจว่ามันคือของเรานะไม่ใช่นาคาเทพของคนอื่นนะเจ๊มด
ใช่ ใช่ ไม่มี
หลังจากนั้นกินไปปุ๊บนกเขาเริ่มกระพือปีก
จอน
กระพือปีก
แล้วมันมีอีกอีกโรคหนึ่งอะไรนะที่เขาบอกว่าไขมันหรืออะไรนะที่ของเขาอะ
ปีกแข็งเลยค่ะ ไขมันในเส้นเลือด
ไขมันในเส้น เลือดเขาดีขึ้น
ก็ดีขึ้นหมอก็คือตรวจ
ดีหมดทุกอย่าง
เอาใบมาหมดโอ้ดีทุกอย่างเลยหมอบอกว่าดีหมดแล้วเนาะ
โอ้โหสุดยอด
ยงยาไม่ต้องกินแล้วมั้งตัวมดเองมดไปโรงพยาบาลหมอหมอหาว่ามดเป็นโรคจิต
อืม
คุณมาทำไมเขาถามอย่างนี้เอ้าก็มาตรวจไงคุณจะตรวจอะไรอีกคุณไม่มีอะไรเป็นก็อุตส่าห์พับแฟ้มไปให้แล้วคุณยังมาตรวจอะไรอีกอันนี้เรื่องจริงนะหนู
นี่ทั้งผัวทั้งเมีย
เออพับแฟ้มเลยจริงหมอพับแฟ้ม
ทั้งผัวทั้งเมียดีทั้งคู่
ครับ
และนกเขาสองเดินขันที
จริง
ครับ
ขันทุกวันเฮ้ยมันแปลกนะจอน
ครับ
เมื่อก่อนนี้เหมือนพี่ว่าแหละนกเขาอะเฮ้ยไปขันที่อื่นหรือเปล่า
ครับ ผมอยากรู้ว่าใครเลี้ยงไว้พวกเขา ตอนนี้ใครเป็นคนเลี้ยง
ไปถามเขาอย่างนี้แหละ
ไม่พูดถึงว่ามันถ้าเกิดไปขันที่อื่นมันก็ต้องมาขันบ้านเราบ้างแหละถ้ามันจะขันนะไม่ใช่ว่าขันในบ้านอื่นบ้านเราไม่ขันเป็นไปไม่ได้แสดงเมื่อก่อนขันไม่ได้ขันเลย
อ่า ใช่
เออ
ใช่ไหม
มันซบเซาเลยละพี่
เหรอ
ตอนนี้คุณมดก็มีความสุข
เฮ้ยผมผมก็เคยเป็นนะ
ฮะ
จอนนี่จอนเขาเพิ่งกินไม่กี่วันจอนเพิ่งกินไม่กี่
เป็นปีแล้ว
เอาพี่คุณ
วันเขายังไม่รู้จักเราว่าขันทุกวันเป็นยังไง
อัน อ๋อเหรออันนี้ห้า
ผมเป็นปีนะ
เขามันเข้าไวทองแล้วไงมันห้าสิบกว่าแล้วใช่ไหม
เขาห้าสิบกว่าแล้วนี่สี่สิบกว่า
มันไวทองแล้วคิดดูคุณไวทองมันขันทุกวันคุณ
มันสุดๆไหมจอนถามหน่อย
มันเออ
มันสุดๆไหม
คือวัยทองคือสามีพี่อ่ะเป็นวัยทองแล้ว
เอาถูกต้อง
เอาห้าสิบกว่าแล้วไง
ก็ห้าสิบกว่าแล้วอะ
ขันทุกวัน
อืม
เรียกเบ่ามดจ๋ามดจ๋าไม่ใช่นะ
เออเมื่อก่อนนี้อยู่ข้างล่างเฮ้ยขึ้นไวๆนะเว้ยเฮ้ย
เมื่อก่อนอยู่ข้างล่างนี่ไม่เรียกเลยแม่มึงอยู่ตามสบายกูหลับก่อนเพราะกูไม่ขันทุกวันนี้มดขึ้นไวๆเลยเว้ย
เออ เออ เออขึ้นไวนะเว้ย
เงินนัดนัดชกกัน
ขึ้นอะไรบอกให้ท่านผู้ชมงงขึ้นอะไร
ขึ้นไปชั้นสองไง
ขึ้นอะไร ขึ้นห้องนอน
อ๋อ
เอ
เอ
พูดให้
อ
อ
เคลียร์นะครับอันนี้
ไม่เคลียร์
คงไม่
พูดแบบ
คงไม่ขึ้นไปหลังคามั้งพี่จอน
ผมก็งงอยู่ว่าขึ้นไปขึ้นไปไวๆนะ
เอาผมให้พี่มดยืนยันหน่อยว่าไอ้นาคาเทพที่กินคือนาคาเทพของผมนี่แหละ
ตัวนี้ค่ะยืนยันตัวนี้ค่ะว่า
ชัดเจน
ชัดเจนดีจริงค่ะนะคะ
ปลุกทั้งคืน
คือคือ
พี่นะ
คืออย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยนาคาเทพเราเนี่ยมันไม่ใช่ยาที่จะช่วยเรื่องอวัยวะเพศอย่างเดียวนะมันหมายถึงว่ามันไปล้างไขมันไงจอน
อันนี้ไม่ได้จ้างมานะบอกท่านผู้ชมก่อน
ไม่ได้จ้างค่ะไม่ได้จ้าง
คือถ้าเขาไม่กินจริงผม
ขอโทษนะคะอยากจะเอาเอาเอากล่องมาให้ดูอ่ะกินหอบเป็นเป็นถุงอ่ะ
โอ้เขาเขาใส่ถุง เขากินไปเยอะแล้วเขาก็ขายด้วยกินด้วย
เป็นถุงจริงเพราะหนูขายอยู่ในเพจหนูถือถุงให้เขา
ผมรู้ผมรู้ว่าทำไมเขาชอบกินเยอะขนาดนั้น
เพราะ
โรคภัยไม่เอาแล้วกูจะให้มันขันเดียวตอนนี้
ไม่จอนจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ทำไมนกเขาถึงขันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเพราะว่า เวลาอวัยวะเพศเราเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดเยอะ
ใช่
ครับ
เส้นเลือดพวกนี้มันจะมีไขมันอุดตันพอไขมันอุดตันมากๆเนี่ยเลือดมันไม่ไปเลี้ยงมันก็เลยทำให้มันไม่สู้
ครับ
ใช่
ครับ
แต่พออนาคาเทพเนี่ยเราไปล้างไขมันละลายไขมันออกหมดเลือดวิ่งทุกจุดของร่างกายไอ้มือชาเท้าชาก็หายเพราะฉะนั้นนาคาเทพเนี่ยไม่ใช่ว่าเอ้ยเป็นยาปลุกเซ็กนะไม่ใช่
ละลาย อืม หาย
พี่มดเข้าใจไหมคุณมดเข้าใจไหมมัน
เข้าใจค่ะ
หยอกครับหยอก
จะไปล้างล้างไขมันในเลือดเพราะฉะนั้นเลือดเราในมือชาเท้าชาที่ไขมันอุดตันหายหมดแล้วก็ไอ้พวกในหัวใจ
อืม
เลือดในสมอง
ค่ะ
เส้นเลือดในสมองตีบพวกนี้หายหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้เก่งที่สุดก็คือเส้นเลือด
ใช่ อืม
ล้างไขมันในเลือด
ใช่ใช่
ไขมันเลวลดลงไขมันดีเพิ่ม
อ๋อเดี๋ยว ช่วงแรกที่กิน อาการที่เขาบอกคือมันมึน
อ่าจะมึนหัว
เพราะว่ามันจะมึนเพราะว่าเหมือนที่เฮียบอกว่ามันจะไปล้าง
ถูกต้อง
หนูก็ให้เขาใจเย็นๆว่าเฮ้ยมันไม่เป็นไรหรอกทนกินไป
อ้าวมีมีคนหนึ่งคุณแม่ไงคุณมดได้ไม่เล่าเรื่องคุณแม่แล้วเล่าเรื่องคุณแม่ก่อน
ใช่ อ่า อ๋อคุณแม่คุณแม่
ใช่ใช่เมื่อกี้คุยเรื่องคุณแม่อยู่
ใช่ อ่าคุณแม่นะคะคุณแม่ก็ เป็นไขมันในเส้นเลือดสูงมากสองร้อยกว่าแปด
ครับ สองร้อยกว่าเลยเหรอ
แปดสิบเก้าจำได้
โอ้โห แล้วไงต่อ
อืม เวียน เวียนตลอดไปไหนก็ว่าเวียนก็นึกถึง
นาคเทพ
นาคาเทพได้ทันทีแม่ แม่มารักษาตัวที่บ้านก่อนเพราะถ้าไปอยู่อ่ะหนูรู้นิสัยแม่เป็นคนที่ ห่วงลูกกลัวลูกเปลือง
อ่าก็ไม่อยากกินกลัวเปลืองเงิน
กลัวอ่าเดี๋ยวก็บอกว่ากินแล้วกินแล้วจริงๆเปล่าเลย
ก็เลยให้แม่มาอยู่ที่บ้านคุณมดเพื่อมากินต่อหน้า
ให้มาอยู่เพื่อให้มากิน จ่ายยาเอง
อ่าให้มากิน
ฮะวันนี้กินไปเขาบอกเขากินไปสองสามกระปุกแล้วถามแม่เป็นไงมั่งเขาบอกตอนนี้อยากเช็คเลือด
ครับ
อยากเช็คไขมันพอดีมาติดโควิดก็ก่อนเนาะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าตัวเขาอะออกไป ออกกำลังกายได้แล้ว
อ่า
หลังจากที่นอนพับอยู่แต่ที่นอน
ปกตินอนติดเตียงเลยไม่ค่อยออกไปไหน
อ่าเพราะมันเวียน
อ๋อตอนนี้ออกกำลังกายได้แล้ว
มันลุกไม่ขึ้น ออกกำลังกายได้
เฮ้ยท่านผู้ชมครับอันนี้พูดกันนะคุณมดนะไม่จริงอย่าพูดนะเราต้องเอาความจริงมาพูดนะ
ใช่ จริง อันนี้จริง
นโยบายเรานะจอนะต้องจริงนะไม่ใช่ว่าเราจ้างมา
ใช่
อายุเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่แล้วครับ
พูดไม่ได้
คุณแม่เจ็ดสิบห้าค่ะ
เจ็ดสิบห้า
ค่ะ
ตอนแรกๆกินคุณมดบอกคุณมดบอกว่าคุณแม่จะมึนหัวหน่อยเพราะมันไปล้างมันไปล้างไขมันในสมองใน
ใช่ ใช่
อ่า
เส้นเลือด
คือก่อนจะกินเนี่ยหนูก็จะปรึกษาเฮียตลอด
ทุกวันนี้วิ่งได้แล้ว
ไม่ได้ออกกำลังกายได้
ใช่ใช่ ออกกำลังกายเลยค่ะค่ะทำงานบ้านให้ด้วยค่ะ
อ่า อีกประมาณสองสามปีก็ตีลังกาหกสูงได้แล้ว
<laughs> หน้าตาใส
หน้าตาสดใส
ขาวชมพูเลยตอนนี้
อันนี้คือวันหลังเราจะขอภาพคุณมดมาลงด้วยนะคุณแม่นะเราจะได้คืออย่างนี้ความสุขใจของผมนะคุณมดนะคือได้ยินเรื่องแบบนี้แหละได้ยินเรื่องว่าคุณมดดีขึ้นสามีคุณมดดีขึ้นคุณแม่คุณมดดีขึ้นอันนี้เป็นความสุขใจนะเราพูดตรงๆนะท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยนาคาเทพเราไม่ได้ทำเงินได้เยอะแยะหรืออะไรทั้งนั้นเป็นการเริ่มต้นใหม่นะจอนนะ
นี่แหละ อืม ใช่ อืม ใช่ ใช่
เขาบอกว่าแสวงบุญ
ครับสั่งสมบุญ
ใช่
อ่าสมบุญ
อ่าธุรกิจสั่งสมบุญ
ค่ะ
วันนี้อย่างเงี้ยคุณมดเล่าทั้งสามเรื่องมาเนี่ยผมดีใจนะผมมีความสุข
ค่ะ มีลูกค้าด้วยค่ะ
มีลูกค้าเอาเล่าเรื่องลูกค้าด้วยอ่ะเล่ามาเลยไม่เป็นไร
มีลูกค้าค่ะลูกค้าก็นะเห็นเรากินหน้าตาใสก็เปลี่ยนแปลงไปเพราะหนูมีเฟซใช่ไหมแล้วก็มีเพจด้วย
ครับ ครับ
นี่พอเขาเห็นเปลี่ยนแปลงไปเขาก็
คุณมดไปกินอะไรมา
อ่าทางใต้ก็มีส่งใต้ก็มี
อ่าเขาจะถามนี่แหละ ครับ
หลายที่อะค่ะที่ส่งแล้วก็ที่เพื่อนก็มี
ครับ
คุณมดเป็นคนส่ง
เพื่อนก็
ครับคุณมดก็เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยครับ
ใช่เพราะเพราะหนูเป็นตัวแทนแล้วหนูก็ขาย
อ๋อ
ไอ้วันนี้คุณมดอย่าลืมทวงนะผมมีป้ายอยู่ในรถคุณมดเอาป้ายกลับด้วยไปติดหน้าบ้าน
อ๋อ ค่ะได้ค่ะได้
จังหวัดนนท์นะครับเป็น
ครับ
จังหวัด
ตัวแทน
ผม
นนท์จังหวัด
จังหวัดนนท์
ค่ะ
นนท์ใครสนใจซื้อกับคุณมดได้เดี๋ยวคุณจรลงชื่อคุณมดพร้อม
ใช่
เบอร์โทรเบอร์อะไรครับบอกเบอร์บอกเบอร์โทรหน่อยครับ
เบอร์โทรไอดีไลน์ด้วย
เบอร์โทรค่ะศูนย์หกหนึ่ง
อ่า นี่ฮะ ครับ
หนึ่งสี่เก้าห้าสี่สองเก้าค่ะ
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งสี่เก้าห้าสี่สองเก้า
ค่ะ
คุณสิริเพ็ญนามคุณบางแวกวงเล็บคุณมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับก็
เขาพิสูจน์ด้วยตัวเองด้วยสามีด้วยคุณแม่ด้วย
ค่ะ
สามคนเลย
ใครที่อยู่แถวนนทบุรีหรือว่าบริเวณใกล้เคียง
ค่ะ ใช่
ไปซื้อกับคุณมดได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
มีอีกเรื่องคุณจรไหนๆเราสายพญานาคจะถามคุณมดว่าคุณมดเชื่อเรื่องพญานาคไหม
ครับ
เชื่อค่ะ
แล้วคุณมดรู้ไหมเนี่ยนาคาเทพเนี่ยใครมาบอกสูตร
เชื่อ ปู่ค่ะ
ปู่พญานาคที่เราเคยพูดให้ฟังใช่ไหม
ทำไมทำไม
ถูกต้อง
ผมข้องใจทำไมเรียกปู่
อ่ะก็ปู่ไงก็เขาเรียกนับถือ
ทำไมเราไม่เรียกพ่อหรือเรียกอะไรบ้าง
โอ้อายุขนาดนั้นเป็นหมื่นหมื่นปีจะเรียกพ่ออะไรกันเป็นสุดของปู่แล้ว
ขอโทษขอโทษขอโทษคือท่านมาแบบบางทีก็มาอย่างนี้แล้วจะให้หนูเรียกว่าพ่อ
มาแก่ๆไงมาแก่ๆ
อ๋อ
พญานาคนะจรนะอายุเป็นหมื่น
ครับ
ขาวขนาดนี้แล้วอ่ะ
อายุเป็นหมื่นปีนะจร
ครับ
อายุเป็นหมื่นปีนะไม่ใช่อายุเป็นร้อยปีนะจร
ครับเชื่อไหม
พญานาค
เชื่อค่ะ
นี่เขายังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปจะเชื่อละ
ก่อนจะเชื่อหนูก็พิสูจน์มาแล้วไงคะหนูถึงต้องเชื่อค่ะ
คือที่ผมเนี่ย ได้บอกพี่เทพแล้วห้าสิบห้าสิบ
ค่ะ
ผมเนี่ยเรื่องนี้ห้าสิบห้าสิบ
ตอนนี้เท่าไหร่ละเริ่มเป็นหกสิบยัง
ก็มีหกสิบหกสิบ
ถ้าจะเชื่อจริงๆ
หกสิบสี่สิบแล้วนะ
เดี๋ยวถ้าคุณจะเชื่อจริงคุณต้องขึ้นนู่นเลยเขาเลยนะภูลังกาที่เขาไปกัน
ภูลังกา
อ่าภูลังกา
เดี๋ยวหลังเราไปกันไหมจอน
ที่เขาไปเจอ
ไปถ่ายนอกสถานที่กันไหม
ได้
หัวพญานาค
ได้ครับยินดี
นี่ยังไม่เคยไปทำโนดเลย
อ๋อเหรอ
เด็กๆไม่เคยทำโนดยังไม่เคย
ไม่เคยไปครับไม่เคย
พญานาคเด็กๆคนนี้ไม่เคยไปไหนเลย
ไม่เคยไป
แต่เดี๋ยวเราจะพาไปตัวอย่าง
เอางี้ หลังจากนั้นเนี่ยพี่มดเชื่อเรื่อง
พญานาค
ดูเห็นใส่เสื้อมาเวียงนาคา
นั่นเลย
ค่ะ
เอาเล่าเรื่องพญานาคที่คิดว่าเราเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสักเรื่องหนึ่งเช่นเรื่องอะไรนะที่เลื้อยอะไรนั่นนะที่เล่าเอาเล่าเราเล่าไป
อ่ะขอเรื่องหนึ่งก่อนจะปิดท้ายรายการขอเรื่องหนึ่ง
อ่ะขอเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับพญานาคพี่มดลองเล่าดู
อ่าได้ได้ ค่ะ คือเอางี้ก่อนอื่นคือเวียงนาคาเนี่ยอยู่ที่อุดร
ครับผม
นะคะแล้วเราก็เป็นสายปฏิบัติธรรม
ครับผมเขาสอนให้ปฏิบัติธรรมว่างั้นเถอะเรียนนาคา
สอนให้ปฏิบัติธรรม
ครับผม
ครับ
ปู่พญานาคสอนปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว
ปู่พญานาคจำไว้นะเขาสนับสนุนพุทธศาสนา
ใช่
ครับ
ใช่เขาจะอุปถัมภ์
ถ้าใครบอกว่าพญานาคเป็นสัตว์เดรัจฉานผมไม่เชื่อ
ใช่
อืม
พี่มดรู้ไหมว่าสัตว์เดรัจฉานต้องเกิดบนโลกมนุษย์
ใช่
ต้องมาให้โชคไม่ได้มาสอนเรานั่งสมาธิไม่ได้
ใช่ ใช่
สัตว์เดรัจฉานนี่พูดภาษาคนไม่ได้นะ
ก็น่ามีสี่ตระกูลเนาะ
สื่อสารไม่ได้
มีสี่ตระกูลใช่
ถูกต้อง พญานาคเป็นเทวดา
อืม
ถ้าใครบอกว่าพญานาคเป็นสัตว์เดรัจฉานผมเถียงใจขาดอ้าวคุณมดเล่าพี่มด
ครับ เป็น ครับ
ก็เราก็ไปปฏิบัติธรรมกับเพื่อนๆจนกระทั่งวันหนึ่งสักทุ่มหนึ่งเองเพิ่งทุ่มหนึ่งเพราะหน้าหนาวมืดไว
ครับ
ก็ ไม่ได้คิดอะไรก็นอน
ปฏิบัติธรรมที่ไหนที่เวียงนาคา
ที่เวียงนาคาเนี่ยค่ะ
ที่อุดร
ใช่
อ่าโอเค
แล้วที่เวียงนาคาตรงเนี้ยเมื่อก่อนนี้อาจารย์บอกว่าตรงนี้เป็นวังเก่า
ครับ
ของนาค
วังเก่าของพญานาคโอเค
ใช่ เราก็ไม่คิดอะไรหรอกคิดว่าคงไม่เจอหรอกสักวันหนึ่งเราคงไม่เจอว่างี้
ครับครับ
ครับ
เออจนกระทั่งไอ้นี่ก็คงเขาคงทดสอบจิตเรา
ครับ
อ่าเขาทดสอบจิตเราก็อยู่ดีๆช่วงนั้นก็ชงเชงชงเชงเหมือนคนทำครัว
คืออยู่พี่มดอยู่ในห้องได้ยินเสียงนี้ขึ้นมา
อ่า อ่าก็ตามหาเสียงมองหาใครมาทำครัวตรงนี้วะ
เอ๊ะมันเสียงอะไรวะมันดึกแล้ว
ครัวมันอยู่ทางนู้น
อ๋อ
ครับ
ถ้าครัวตอนนี้มันอยู่ตรงโน้นมันมันหยุดการทำครัวแล้ว
แต่มันอยู่ใกล้ๆตรงนี้อ่าใช่แล้วก็เลย
อ๋อโอเค
มีความรู้สึกว่าอยากทำก็ทำว่างี้เนาะสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็มีคนตอกเหมือนกับแบบมีคนเยอะมากเหมือนกับเป็นคนอยู่ตรงนั้นอะเยอะ
เป็นร้อยเหมือนคนอยู่เป็นร้อย
อืม อืม
ครับ
ก็เลยเออ
เอ๊ะอะไรวะเนี่ยเราอยู่ไม่กี่คนทำไมเสียงมาดัง
เออ ก็ไม่เป็นไรหนูก็นั่งสมาธิต่อ
ครับ
จนกระทั่งพอนั่งสมาธิไปสักพักหนึ่งฮ่าฮ่าคราวนี้มาค่ะเออเองไม่กลัวตรงนั้นเดี๋ยวข้าจะลองตรงนี้ดู
ครับ
ท่านก็เลื้อยเลยเลื้อยแบบคือแบบ
เห็นเลยเหรอ
ได้ยินเสียง
ได้ยินสิคะอยู่ข้างบน
หมายถึงว่าห้องจริงๆคุณมดนอนมีเสา
เสา ใช่มีเสา
เสาอยู่ข้างล่างเป็นแบบยกลอยขึ้นมาหน่อยอ่าโอเค
อยู่ต้อง อ่า นั่นแหละก็เลื้อยคลืดดังเลย
ได้ยินเสียง พญานาคเลื้อย
อืม
โดนเสาเลย
ใช่
ครับครับผม
จนกระทั่งพอ พอเลื้อยไปเราก็เออแล้วก็อธิษฐานจิตแล้วก็แผ่เมตตา
ครับ
คิดว่าคงไม่มีอะไรจนกระทั่งพอมาถึงตอนเช้าก็มาคุยกับเพื่อน
ครับ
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 เรามาคุยกับเพื่อนกันเพื่อนก็ตอนแรกว่าจะไม่พูดก็บอกว่าเออถามอะไรหน่อยเมื่อคืนใครได้ยินเลยมั่ง
ครับ
เขาบอกว่าพี่ได้ยินเลยเหรอ
ครับ
ไม่รู้อะรู้ว่าบ้านสะเทือนสักนิดนึงแล้วก็มีเสียงเลื้อยคลืดไปหมดเลยเขาบอกอ้าวเขาก็นึกว่าเขาเป็นคนเดียว
ครับ อ๋อแสดงว่าได้ยินทั้งคู่
ก็เลยบอกอ้าวอยู่ในห้องเหรอเพราะว่าที่เวียงนาคาจะไม่มีไฟ
ครับ
อ๋อไม่มีไฟฟ้า
ไม่มีไฟฟ้าจะใช้
จุดจุดเทียนเอาเทียนไขเอา
เป็นวัดหรือเป็นอะไรครับ
มันเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเป็นสร้างแบบเป็น
สถานปฏิบัติธรรม
บ้านชาวเวียงนาคาบ้านพญานาค
อำเภอ
บ้านบ้านอยู่ตำบลบ้านขาว
ครับครับ
ต้องอำเภอเมืองไหม
ไม่รู้เหมือนกันแต่จังหวัดอุดรธานี
อำเภอเมืองเออ เอออุดรเนี่ยค่ะค่ะ
ครับแล้วคุณมดอย่างนี้แสดงว่าเขาอยากให้คุณมดได้รับรู้
ใช่
ว่าพญานาคมีจริงเพราะชอบผมคิดนะ
ใช่ ใช่
แล้วคุณมดเจออะไรอีกที่ว่ามีที่เล่าเมื่อกี้นะอะไรนะที่เลื้อยมาเหมือนจะทับตัวเราเนี่ยลองเล่าสิ
อ๋อค่ะคืออาจารย์เคยเตือนแล้วลูกศิษย์ทุกคน
ครับ ครับ
ตรงนี้นะทางขึ้นเขา
เดี๋ยวบอกก่อน
ครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่ครับ
อ่า
ความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
บอกก่อนบอกก่อนเอาเล่าต่อเล่าต่อ
แต่จะเชื่อนะเออก็เขาก็อาจารย์บอกว่าเธอตรงนี้ทุกคนอย่ามานอนนะมันเป็นเป็นทางขึ้นของของปู่ว่า
อืม
ครับทางขึ้นของปู่พญานาคโอเค
งี้ ใช่เป็นทางขึ้นของปู่ตอนนี้เสร็จแล้วอาจารย์ก็สอนปฏิบัติธรรมอบรม
ครับ
ครับ
จนดึกหนูก็หลับไปคาตรงนั้นเลย
ครับ
หนูก็นอนไปเลยหนูก็ไม่ จนกระทั่งพอนอนไปความรู้สึกมันลุกไม่ขึ้นละ
ครับ
แต่ความรู้สึกอะเหมือนอะไรมันทับตัวหนักเลื้อยตึ๊ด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 
โอ้
เลื้อยผ่านอย่างนี้เลย
สถานที่ไปปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเป็นวัดหรือมันเป็นอะไรพี่
เออมันไม่ได้เป็นวัดค่ะมันเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่สร้างขึ้น ให้กับหมู่บ้านเวียงนาคาโดยเฉพาะหมู่บ้านนาค
อ๋อเขาชื่อว่าเวียงนาคาเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อพี่มดไปมาหลายรอบยัง
มาห้าปีแล้วค่ะไม่ค่ะ
อย่างนี้คุณมดให้คุณมดฝากเลยว่ากินนาคาเทพแล้วมันจะดียังไงแล้วคุณมดขายขายได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่าของเราแรกๆกลัวขายไม่ได้ใช่ไหมเราบอกคุณมดว่าขายไม่ได้เอามาคืน
ใช่ ใช่
กินไม่ดีก็คืนตังค์ให้เขา
ไม่ต้องลงทุนง่ายๆไม่ต้องลงทุน
ไม่ต้องลงทุนคือเอาไปซื้อไปเนี่ยถ้าขายไม่ได้เอามาคืนเรานะจอน
ครับ
และลูกค้ากินไม่ดีต้องรับคืนถูกไหมคุณมดนโยบายของเราและของเราก็บอกบอกคุณมดว่าถ้าคุณมดไม่กินของเราเราไม่ให้คุณมดขายนะ
ใช่
บอกท่านผู้ชมงี้ถ้าท่านใดสนใจที่
จะขาย
จะนำไปเป็นประกอบอาชีพก็ได้
ตัวแทนจำหน่าย
ตัวแทนจำหน่ายก็
ติดต่อ
ติดต่อมาได้เลย
add ไลน์อะไรจอนเราพูดดิ
add ไลน์ที่เพจมาเลย
add ไลน์นาคาเทพ
นาคาเทพ Channel หรือว่านาคาเทพเพจนี่
ใส่หน่อยใส่หน่อย
ใต้ใต้ใต้คลิปนี้เลย
ใส่หน่อยคราวนี้ N A K A T H E P ไอ ดี ไลน์ผม
อ่าออนอะไรอ่า
นาคาเทพ อ่าติดต่อมาเลยนะครับลงทุนแค่ สามพัน บาท
add ไลน์มา add ไลน์มาเดี๋ยวผมขึ้นไว้ที่หน้าจอเดี๋ยวต้องขอบคุณพี่มดก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ผมขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
พี่มดแล้วก็
คุณมดครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe แล้วก็ใครสนใจสินค้านะครับติดต่อเข้ามาเลยที่
add ไลน์
add ไลน์มา
นาคาเทพ
นาคา เทพ
N A K A T H E P
ใช่หรือมาที่เพ จก็ได้
แล้วจะรวยแบบแล้วเราเดี๋ยวนี้นี่แล้วจะเป็นแบบสามีคุณมดเนี่ย แข็งทุกวันแข็งทุกวัน
ใช่ ครับโอเควันนี้ผมพี่เทพแล้วก็คุณมดลาไปก่อนต้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ